วันนี้มาดูนะครับบ้านทรงไทย อ่า Welcome Sweet Home บ้านทรงไทยหลังนี้นะครับ ดูสวยมากอยู่ตรง ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ บางกระเจ้า เขาเปิดโอกาสให้เข้าชมด้วยนะ เข้าชมฟรี ที่เห็นสะพานนี้คือสะพาน ข้ามไปที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ คนมาช้อปปิ้งเขาก็จะเดินข้ามมานะครับ แล้วก็มานั่งพักผ่อน กินลมชมวิวนะครับ อยู่ที่ บ้านทรงไทยตรงนี้นะครับ จะติดริมคลองนะ สวยงามมากเลย เขาให้ขึ้นไปดูแล้วลองไปดูนะครับ เพราะไม่เคยขึ้นไปดู มาทีไรก็จะเขาจะปิด เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู สวยมากเลย อ๋อ ด้านบนเขายัง เขาทำอะไรอ่ะ เขาน่าจะเรโนเวทนะครับ คนนึกว่าให้เข้าเข้าชมก็เลยขึ้นมา อาจจะเป็นบ้านทรงไทยสวยมาก ดูประตูครับประตู มองจากด้านบน ของบ้านทรงไทย เราจะเห็นสะพานนะครับ ข้ามคลอง เดินลงไปก่อนนะครับ เขาจะมีเรือนรับรองนะครับ ศาลาแบบทรงไทยอยู่บริเวณ ด้านข้างดูแล้วสวยมากเลย บรรยากาศดี คนที่มาช้อปปิ้งนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็จะ ซื้อของนะครับ แล้วก็ มานั่งทานอยู่ใน บริเวณบ้านได้ แต่ว่าใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็จะขายพวกประเภทเครื่องดื่มชากาแฟ แล้วก็ ที่สำคัญตรงนี้เขาจะขายอ่า เขาเรียกอะไรนะเมี่ยงคำนะครับ คนเข้ามาใช้บริการเยอะมากเลย ดูอันนี้เป็นไม้เลยนะไม้หรืออะไรนะ โอ้ยอันนี้เป็นไม้เลยนะครับไม้ สวยมากเลย เขาคง อนุรักษ์ความเป็น บ้านทรงไทยสมัยโบราณนะครับด้านล่างนี่ก็จะมี เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นะครับให้นั่ง สวยมากเลยสวยมากเลย มันคลาสสิกอะ มันจะเป็นไม้โบราณทั้งนั้นเลยนะครับโอ้มานั่ง บอร์ดมรดกพ่อแม่ ตู้นะครับตู้ก็แบบดูสวยงามมากเลย ใครทานบ้างครับ ยาแก้ปวด ทันใจ เนี่ยด้านล่างนะครับเขาก็จะขายพวกชากาแฟ นะครับ แล้วก็เมี่ยงคำ ถ้ามาด้านหลังนะครับก็จะทำเป็นซุ้มนะครับ ให้ คนที่มาเที่ยวนะได้นั่งทานซื้อของแล้วก็มานั่งทานอยู่ตรงนี้ บรรยากาศมันดูคลาสสิกมาก จะมีตุ่มมีไห มีน้ำไหมดูดิ โอ้มีน้ำด้วยนะครับมีน้ำด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ภายในบริเวณบ้านก็จะมีคลองด้วยนะครับ ล้อมรอบบ้านเลย น่าจะมีปลาเยอะด้วย บริเวณพื้นที่ด้านหลังนะ <laughs> จะจะมีเป็นตุ่มนะครับ มีไหเยอะมากนะครับ นี่คือบ้านทรงไทยนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง บางกระเจ้า ดอกไม้สวยมากเลย ดอกอะไรไม่รู้ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเลย บ้านทรงไทยหลังนี้ก็ได้ขายของ ได้ขายดีด้วย หลังนี้สวยมากเลยครับ หลังขนาดเล็กกระทัดรัดดูดี
ตรงประตูตรงประตูเหล็ก